ผีกะ.ออ เย็นวันนี้บ่าวคำ บ่าวขวัญ และบ่าวยัน สามสหายเพื่อนซี้ หลังเสร็จจากการทำไร่ทำนา บ่าวคำก็ชวนบ่าวขวัญและบ่าวยัน เฮ้ย ขวัญ ยัน ค่ำนี้เราไปเที่ยวบ้านน้องนีกันนะ บ่าวคำชวนเพื่อนไปเที่ยวบ้านสาวที่ตนเองชอบ เมื่อก่อนหนุ่มๆรักใครชอบใครก็จะไปจีบสาว ตอนค่ำๆก็จะพากันไปที่บ้านของสาวๆ ไปนั่งคุยกัน จนดึกๆนั่นละจึงจะพากันกลับ แล้วเวลาสักหนึ่งทุ่ม ได้มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์กลางเก่ากลางใหม่คันหนึ่ง มุ่งหน้าไปสู่บ้านดง เป็นหมู่บ้านของสาวนีที่บ่าวคำชอบ ออกจากหมู่บ้านไปทางที่มุ่งหน้าสู่บ้านดงนั้น สองข้างทางจะเป็นทุ่งนา ปากทางเข้าหมู่บ้านดงนั้น จะเป็นป่าไม้ยูคา ถนนหนทางเมื่อก่อนจะเปลี่ยวมาก ไฟข้างทางก็ไม่มี สองข้างทางจึงมืด มีแต่แสงจันทร์กับไฟหน้ารถเท่านั้นที่เป็นแสงสว่าง พอให้เห็นหนทาง คำคำหลบหลบหลุมหลุมหลุม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เองมองทางหรือเปล่าวะ ขับรถจะไม่ให้มองทาง แล้วจะให้ไปมองที่ไหนวะ คิดถูกหรือเปล่าวะ ให้มันขับรถ ตามันยิ่งไม่ดีอยู่ ใครว่าตาข้าไม่ดี ตาข้ายิ่งดีอยู่ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย จริงหรือวะคำ แต่เวลาเอ็งพูดกับข้า ทำไมไม่มองหน้าข้าล่ะวะ บ่าวคำนั้น ถือเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่ง ถ้าเทียบกับพระเอกสมัยนี้ ก็น้องๆมาริโอนั่นละ แต่เสียอย่างเดียวที่ตาของมันเหล่ เวลาที่มันพูดกับใคร ตาของมันจะไม่มองหน้าคนที่พูดด้วย ตาของมันจะไปมองอีกที่หนึ่ง ตอนแรกๆก็งงมากครับ ว่ามันพูดกับใคร แต่พอได้รู้จักกัน จึงได้รู้ว่าตาของมันเหล่ พอทั้งสามขับรถมาถึง ปากทางเข้าหมู่บ้านดง เสียงของหมาเจ้าถิ่นก็เห่าไล่มา แล้วก็มีเสียงนกร้อง เสียงนกอะไรร้องวะ เฮ้ย อย่าทักสิ แล้วบ่าวทั้งสามก็ขับรถมาจอดที่หน้าบ้านของน้องนี แล้วก็พากันเข้าไปที่บ้านของน้องนี บ้านของสาวนีนั้นเป็นบ้านไม้สองชั้น ก็เห็นน้องนีนั่งอยู่บนบ้านกับแม่และน้องชาย บ่าวคำกับเพื่อนก็กล่าวสวัสดีทักทายสาวนีกับแม่ แล้วสาวนีก็ลงมาพูดคุยกับบ่าวคำที่แคร่ใต้ถุนบ้าน มีหลอดไฟกลมๆแสงสีส้มให้ความสว่าง ทั้งหมดก็พูดจาคุยกันตามประสาหนุ่มสาว แล้วน้องนีก็ถามบ่าวคำว่า พี่คำพี่คำจ๊ะ พี่คำพูดกับน้องนีหรือพูดกับใครจ๊ะ บ่าวขวัญกับบ่าวยันได้ฟังสาวนีพูดก็หัวเราะออกมา ไอ้คำมันก็พูดกับน้องนีนั่นแหละครับ แต่เออ นีรู้แล้วค่ะ นีแซวเล่นเฉยๆ บ่าวคำนั้นหน้าแดง เพราะความโกรธหรือความอายก็ไม่รู้ ทุกคนก็หัวเราะออกมา คุยกันไปนานพอสมควร เห็นว่าดึกดื่นแล้ว บ่าวคำกับเพื่อนๆก็กลับบ้าน และบอกสาวนีว่าพรุ่งนี้จะมาเที่ยวหาใหม่ ระหว่างทางกลับบ้านนั้น ขากลับบ่าวขวัญเป็นคนขับรถ พอมาถึงทางหน้าหมู่บ้านดง ก็มีเสียงนกร้องอีก แต่ตอนนี้ไม่มีใครพูดอะไร คืนนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน วันนี้หลังเสร็จจากการงานแล้วก็เหมือนเดิม บ่าวขวัญ บ่าวยันก็มาที่บ้านของบ่าวคำ เพื่อเตรียมตัวที่จะไปเที่ยวหาน้องนี เมื่อคืนเสียงนกมันร้องแปลกๆ พวกเอ็งว่าไหม ใช่ใช่ ตอนที่ข้านอนเมื่อคืนมันก็มาร้องที่บ้านข้า มันบินร้องวนไปวนมา ร้องอยู่นานเชียวละ เอ็งว่าไหม น้องนีของเอ็งน่ะไอ้คำ ยิ่งดึกยิ่งสวย เอ็งเคยได้ยินเรื่องผีกะกันไหมวะ สงสัยน้องนีจะเป็นผีกะ เฮ้ย เอ็งก็ว่าไป ไม่มีหรอก มันจะมีจริงหรือวะ มีจริงสิวะ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยของข้าเคยเล่าให้ฟังว่า คนที่เลี้ยงผีกะจะทำให้เจ้าของที่เลี้ยงสวย ยิ่งเวลากลางคืนนะ จะยิ่งสวยขึ้นอีก พูดคุยกันได้สักพัก แล้วก็พากันไปหาสาวนี พอถึงปากทางเข้าหมู่บ้าน ก็มีเสียงนกร้องแปลกๆเหมือนเดิม ทุกคนมองหาเสียงนกที่ร้องแปลกๆนั้น แต่ก็ไม่เห็นตัวมัน แล้วก็พากันมาถึงบ้านน้องนี ก็พูดคุยกันเหมือนเดิม แปลกมากที่วันนี้น้องนีแต่งตัวสวยกว่าเมื่อวาน พอดึกๆน้องนีก็สวยขึ้นสวยขึ้น จนดึกจนดื่นกว่าเจ้าคำมันจะยอมกลับ กว่าจะกลับกันได้ ก็ดึกมากแล้ว ตอนขับรถออกมาจากหน้าบ้านน้องนี บ่าวขวัญก็เหลือบไปเห็นนกตัวใหญ่สีดำ ตาของมันสีแดงๆ เกาะอยู่บนหลังคาบ้านน้องนี จึงสะกิดให้เพื่อนๆดู ทั้งสามจึงรีบขับรถออกมาจากบ้านของน้องนี ไอ้นกตัวนั้นมันก็บินตามมา เห็นดวงตาของมันแดงๆ ไอ้คำเร็วๆสิวะ มันตามมาแล้ว ขับดีๆสิวะไอ้คำ นั่นหลุมหลุมหลุมระวังหลุม แล้วทั้งสามก็ขับรถตกหลุม เสียหลักลงข้างทาง ดีที่ข้างทางเป็นหญ้า จึงไม่ค่อยเจ็บกันมากนัก นกสีดำตัวนั้นมันก็บินมาเกาะที่ต้นยูคา ทำตาแดงๆ และส่งเสียงร้องออกมา ทั้งสามจึงหันไปมอง ก็ต้องทำตาค้าง เพราะหัวของนกตัวนั้นมันเป็นหัวของคนแก่ๆ ตาแดงๆ และมันก็ร้องออกมา เมื่อเห็นดังนั้น ทั้งสามจึงรีบยกรถที่ล้มอยู่ข้างทาง สตาร์ทแล้วขับออกไปอย่างทุลักทุเล นกผีตัวนั้นมันก็บินตามมาอีก และมันก็หายไป พอขับรถไปข้างหน้า ก็เจอมันอีก แล้วมันก็มาเกาะอยู่ที่ต้นไม้ข้างทาง ทำตาแดงๆ ใบหน้าอันเหี่ยวย่นนั้น มันก็ค่อยๆแสยะยิ้ม และส่งเสียงร้องออกมา นกผีตัวนั้นมันก็มาดักรอตรงต้นไม้ข้างทางข้างหน้า ทำอย่างนั้นหลายรอบจนถึงทางเข้าหมู่บ้านของคนทั้งสาม มันจึงหายไป แต่ก็ยังได้ยินเสียงของมันร้องอยู่ พอไปถึงบ้านของบ่าวคำ ทั้งสามก็ส่งเสียงดัง ร้องโหวกเวกโวยวาย รีบขึ้นไปบนบ้าน อุ๊ยของบ่าวคำได้ยินเสียง ก็ออกมาดู แล้วถามบ่าวคำกับเพื่อนๆว่า เป็นอะหยังกันฮึ ผีหลอกครับอุ้ยผีหลอกครับ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้แม่อุ๊ยได้ฟัง พอแม่อุ๊ยได้ฟังแล้ว แม่อุ๊ยก็เอาด้ายสายสิญจน์มาผูกข้อมือให้คนทั้งสาม ขวัญเอ้ยขวัญมา ปากันไปแอ่ว ดึกดื่นกันแล้ว ระวังผีหลอก ไปแอ่วที่ไหน ฮือปิกฮือปอก ปากันเอิ้นบอก ฮือขวัญมาเน้อ แม่อุ๊ยก็เป่าคาถาเรียกขวัญลงที่ด้ายสายสิญจน์แล้วแม่อุ๊ยของบ่าวคำก็บอกอีกว่า เอ้ย สูตึงสามคน โดนผีกะหลอกแล้วล่ะ ไปแอ่วไปจีไผบ่ผ่อฮื้อดีก่อน บ่ถามฮื้อดีก่อน บ่เป็นหยังแล้วล่ะ เขาแค่มาส่งบ่ดายเน้อ นั่นไงล่ะไอ้คำ น้องนีของเอ็งเป็นผีกะ ไม่น่าล่ะ ยิ่งดึกยิ่งสวย ตาของเอ็งเนี่ยเหล่สาวได้ดีจริงๆนะ ก็ข้าไม่รู้นี่หว่าเอ้ย สรุปว่าตระกูลของน้องนีนั้น เลี้ยงผีกะสืบทอดกันมาเป็นรุ่นรุ่นตั้งแต่รุ่นทวด รุ่นยายจนมาถึงแม่ และก็มาถึงน้องนีนี่ละ ถ้าเลี้ยงดีก็จะให้คุณให้โชค ให้ลาภ เลี้ยงไม่ดีก็จะให้โทษ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บ่าวคำ บ่าวขวัญ และบ่าวยัน ก็ไม่ไปบ้านของสาวนีอีกเลย ครับก็จบลงแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ในหนานดงดอยคนนี้ด้วยนะครับ ท้ายนี้ขอให้ทุกคนปลอดโรค ปลอดภัย โชคดีมีชัย คิดอะไรก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับ